สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลกับการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรอบเย็นนะ ใครเข้ามาฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้ะ มาเริ่มต้นที่กูรูอย่างยาฟสตัมป์ก่อนเลยค่ะ พอล่าสุดยาฟสตัมป์ก็ได้ออกมาจวกอันโตนี่นะคะว่าฝีเท้าเนี่ยยังไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงเลยนะคะ ก็สำหรับอันโตนี่ไม่รู้ปีศาจแดงไปกินยาอะไรมานะคะ อยู่ดีๆก็จ่ายเงินไปถึง 82 ล้านปอนด์ในการดึงอันโตนี่มาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมเมื่อ2ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ และนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำสักเท่าไหร่นะ หลักๆก็เป็นลูกหมุนลูกข่างลูกเดียวนั่นแหละที่จำเกี่ยวกับแกได้นะคะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางยับสตัมป์อดีตกองหลังคนดังก็ได้ออกมาจวกนะคะว่าฝีเท้าของอันโตนี่เอาตรงๆไม่น่าจะได้มาอยู่กับปีศาจแดงนะคะยับสตัมป์เขาบอกว่าจากสิ่งที่ผมเห็นในตัวของอันโตนี่เนี่ยผมว่าเขายังไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงหรือแม้กระทั่งเล่นให้กับฟุตบอลในระดับพรีเมียร์ลีกซะด้วยซ้ำเพราะคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมองหาผู้เล่นคนอื่นๆที่จะต้องเข้ามาทดแทนเขาอยู่เหมือนเช่นเดิมจริงๆเขาควรที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งตัวหลักของทีมได้แล้วแต่คุณลองมองที่อันโตนี่ในตอนนี้มันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในระดับที่จะสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซะด้วยซ้ำยิ่งเรื่องการได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงแล้วผมคิดว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในตอนที่เขาเล่นอยู่ที่ฮอลแลนด์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ทำผลงานได้โอเคเลยถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีกับอาแจก อีกในมุมหนึ่งที่ฮอลแลนด์เนี่ยไม่ได้มีนักเตะดีๆเอาไว้วัดความสามารถของเขามากนักนั่นหมายความว่าการเล่นของอันโตนี่มันก็ได้เฉิดฉายขึ้นมาได้เพราะที่นั่นมีแต่ผู้เล่นระดับกลางๆเท่านั้น พวกเขาอาแจกเนี่ยครองแชมป์อยู่และเป็นผู้นำมาโดยตลอดหลักๆก็เป็นเพราะพวกเขาเนี่ยเน้นทักษะและความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องการทำทีมในแบบระยะยาวดังนั้นผมคิดว่าการที่ปีศาจแดงดึงอันโตนี่เข้ามาเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกประหลาดใจมากๆในตอนที่ปีศาจแดงตัดสินใจจ่ายเงินในระดับนั้นเพื่อที่จะดึงตัวเขาเข้ามายับสตัมป์ก็ร่ายยาวเอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่นักเตะที่ชื่อว่าแซอูกีราซี่กองหน้าของสตุตการ์ดกันหน่อยดีกว่านะคะเพราะล่าสุดมันมีการเปิดเผยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาเช่นเดียวกัน ก็สำหรับแซอูกิราซี่กองหน้าของสตุตการ์ดวัย 27 ปีเนี่ยในช่วงนี้ก็มีข่าวพัวพันอยู่กับปีศาจแดงอยู่นะคะ เห็นบอกว่าอยากที่จะมองหาแข้งที่จะเข้ามาเป็นอะไหล่สำรอง หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็จะเอามาแย่งตำแหน่งกับลาสมุทฮอยลุนไปซะเลย แล้วก็พัวพันอยู่กับนักเตะรายนี้นี่แหละ โดยเห็นบอกว่าราคาค่าตัวนั้นมันอยู่เพียงแค่ 17 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไร อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้เท่าที่ข่าวเขาบอกมาเนี่ย มันมีทีมอย่างปีศาจแดง นิวคาสเซิล แล้วก็จะมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ก็เป็นทีมล่าสุดที่ก็กำลังเกาะติดสถานการณ์ของเจ้าแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ โดยมันมีสื่อบิลสื่อใหญ่จากเยอรมันนะ บอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยพร้อมมากๆนะคะ ในบรรดาหลายๆทีมที่จะจ่ายเงินให้กับสตุตการ์ดเพื่อคว้าตัวกีราซี่ แถมนะคะจำนวนเงินที่พร้อมจะจ่ายเนี่ยมันอาจจะมากกว่า 17 ล้านยูโรซะด้วยซ้ำอาจจะสูงไปถึง 20 ล้านยูโรเลยนะคะ ถ้าหากเจ้าตัวนั้นจะตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่กับพวกเขานะ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วมีโอกาสมากหรือน้อยแค่ไหนที่กีราซี่จะย้ายทีม ก็ต้องบอกว่ามากเลยนะคะ เนื่องจากดูเหมือนกับเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะออกไปหาทีมที่มันใหญ่กว่านี้แล้วนะคะ เนื่องจากซีซั่นล่าสุดเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆ ทำประตูไปได้ถึง 16 ประตูเลยนะคะ กับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 12 เกมเท่านั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ตะกี้ไปฟังข่าวตลาดซื้อขายแล้ว ก็มาฟังตลาดซื้อขายอีกสักข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แต่อันนี้จะไม่ได้เป็นข่าวซื้อเข้านะ แต่จะเป็นการระงับตลาดเอาไว้ก่อนนะคะ จนกว่าที่จะมีการแต่งตั้งเซอร์จิมเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่นะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะ ในตอนนี้เซอร์จิมก็ใกล้ไม่รู้จะใกล้ยังไงแล้วนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ของทีม แล้วไอ้คำว่าใกล้เนี่ยทางสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าใกล้แบบใกล้มากๆนะคะ แต่เอาตรงๆมันก็ใกล้แบบนี้มาเป็นเดือนๆแล้วนะ ก็ไม่เห็นจะประกาศสักทีเลยนะคะ โดยล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตลาดเดือนมกราคมนี้มีความเป็นไปได้ว่าปีศาจแดงอาจจะเริ่มช้ากว่าทีมอื่นๆนะคะ เนื่องจากในตอนนี้บอร์ดบริหารของทีมเนี่ยจำเป็นจะต้องรอให้เซอร์จิมเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ก่อนนะคะ และจะนำเอาบอร์ดบริหารชุดใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารจัดการนะคะ แล้วการซื้อนักเตะคนใหม่เนี่ยก็คงจะต้องรอให้ได้รับการอนุมัติจากทางบอร์ดบริหารชุดใหม่จากทางเซอร์จิมก่อนนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะแค่การซื้อนักเตะเข้ามานะ มันยังรวมถึงเรื่องการปล่อยนักเตะออกจากทีมด้วยนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องรอให้ทางเซอร์จิมเนี่ยเข้ามาตัดสินใจกันอีกทีนะคะ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวด่วนที่หลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยประโคมข่าวเอาไว้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เห็นบอกว่าทางเซอร์จิมระบุผู้จัดการทีมคนใหม่เอาไว้แล้วนะคะ ว่าเขาจะเอาใครเข้ามาเสียบแทนเอริกเทนฮากนะ ก็สำหรับข่าวนี้อยากจะบอกว่าสื่อในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Sky Sport Manchester Evening News The Mirror นะคะฟุตบอล365 รายงานข่าวตรงกันเป๊ะเลยนะคะว่าในตอนนี้ทางเอริกเทนฮากนั้นชะตาขาดแล้วนะคะ เพราะทางเซอร์จิมเขาต้องการที่จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นการด่วนแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีลิสต์รายชื่อผู้จัดการทีมออกมาหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นซินาดีนซีดาน คาร์โลอันเชลอตติ แกรมพอตเตอร์ แล้วก็จูเลนโลเปเตกี เพียงแต่ทว่าล่าสุดค่ะ ดูเหมือนกับว่าทางเซอร์จิมเนี่ยจะจิ้มแล้วนะคะ ว่าใครจะเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่ของทัพปีศาจแดง และคนคนนั้นก็คือแกรมพอตเตอร์นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนผีแดงเนี่ยจะเฮหรือว่าจะโฮนะคะ ตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าในตอนนี้ทางเซอร์จิมเตรียมแล้วนะคะ ที่จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ของทีมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศการเปลี่ยนผู้จัดการทีมแบบสายฟ้าฟาดในทันที ซึ่งทางเซอร์จิมต้องการทำให้เรื่องนี้มันจบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากจะทำให้ทางเซอร์จิมเนี่ยมีเวลาในการให้แกรมพอตเตอร์เลือกสรรนักเตะเข้ามาสู่ทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้นะคะ ถ้าหากมันเกิดความล่าช้าเนี่ยทีมมันอาจจะแย่ไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ก็แย่จนมากเพียงพอแล้วนะคะ แถมเรื่องของแกรมพอตเตอร์ยังไม่จบแค่นั้น ทางสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้มีการเจาะข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าเซอร์จิมเนี่ยได้มีการนัดพบแล้วก็พูดคุยกันกับแกรมพอตเตอร์แล้วด้วยนะคะในตอนนี้เนี่ยแล้วก็ดูเหมือนกับว่าทั้งสองเนี่ยก็คุยกันเข้าขาด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าทางสื่อเนี่ยเขาไปรู้มาได้ยังไงนะคะ แต่ข่าวเขาก็บอกมาแบบนี้นะ ก็ลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปีศาจแดงจะมีการปลดเอริกเทนฮากออกในเร็ววันนี้หรือเปล่านะคะ และโค้ชคนใหม่เนี่ยจะใช่แกรมพอตเตอร์ตามที่สื่อหลายๆสื่อเขาบอกเอาไว้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นแกรมพอตเตอร์เนี่ยเอาตรงๆนะแอดมินก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะว่าจะเข้ามาแก้สถานการณ์ภายในห้องแต่งตัวของทีมได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะกำลังวิกฤตแบบสุดๆเลย และแกรมพอตเตอร์เองก็เคยล้มเหลวมาแล้วที่เชลซีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อมาทิ้งที่ปีศาจแดงนี้อีกหรือเปล่า อ่ะ ก็ตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะจ๊ะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ